วัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ คือเก่า เอาจักหน่อยนึง อีกคลิปหนึ่ง เดี๋ยวว่า <laughs> เดี๋ยวจักหน่อยเนี่ยนะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ ลำเพลิน Official เนี่ย เพิ่นก็จะรัวคลิปมาเลยได้บัดนี้ เพราะว่ามื้อนี้ทำการแสดง แหม มื้อนี้ทำการแสดงนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ ก็อย่าลืมไปเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกันนะครับผม ถ้าผู้ใดบ่ได้อยู่ใกล้นะครับ ก็รับชมรับฟังผ่านทางโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆ แพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ที่เป็นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้คือกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับ ผมสิมาเว้าอีกเรื่องหนึ่ง อาจสิบ่เป็นคลิปยาวดอก เพราะว่ามีอยู่สองประเด็นพี่น้อง พี่น้องอาจสิฮู้แล้วหลายคนหลายท่าน แต่ว่าผมก็ขอเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ สิมาเว้าความรู้สึก แล้วก็เป็นความรู้สึกที่หลายคนหลายท่านคิดคือกัน ก็คือ มีอิหยังเกิดขึ้นอยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ดึงหน้าอีกแล้ว ดึงหน้าอีกแล้ว หลังคาครับผม ตอนนี้นะครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ เพิ่นก็ได้ดำเนินการนะครับ มุงหลังคานะครับ มุงหลังคาแล้วนะครับพี่น้อง สวยงามมากครับ สวยงาม และกะสิ่งหนึ่ง พี่น้อง ผมเคยเว้าไว้ ไปพิมพ์ในช่องพ่อเอกนะครับ ผมไปพิมพ์ว่าจั่งซี้ ผมไปบอกว่า บอกมาผมขนลุก เพราะว่าผมไปแล้วเทื่อนึงเนาะ ผมเคยไปเทื่อนึง บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับ ผมไป ผมคิดว่า พระภูมิเจ้าที่นะครับ เจ้าที่เจ้าทางเนี่ย หม่องนี้เนี่ยดีแฮง เอ้า ขนลุกเอา เนี่ย บ่ได้ว่าเห็นบ่ หมู่เจ้าเห็นบ่นี่ ผมว่าเห็นอยู่ดอก หยังวะติ พี่น้อง ผมเบิ่งเนี่ย มันคือโลเคชั่นสำหรับการสร้าง การเฮ็ด แบบวงดนตรีหรือว่าอิหยังต่าง แบบคณะใหญ่ๆ อะ แบบมันเป็นการสร้างที่แบบใหญ่ๆ มันเอื้อต่อ หนึ่ง ผมสิบอกเลย การคมนาคม ถนนสี่เลนเลี้ยวเข้าไปนิดเดียวบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วเป็นถนนที่ดีมากครับ ลาดแอลฟิสติก หรือที่เอิ้นติดปากว่ายางบักตอย ฮู้จักบ่พี่น้อง ถนนยางบักตอย <laughs> ลาดยาง <laughs> ถนนดำ สอง ไม่ได้อยู่ในเมือง ทั้งๆ ที่เป็นอำเภอเมืองครับ ทั้งๆ ที่เป็นอำเภอเมืองนะครับ แล้วก็สาม อากาศครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ ต้นไม้ไม่เยอะ อยู่ในที่ที่ระดับพอดีมากนะครับ พอดีมาก หลังบ้านนะครับ เยื้องๆ หลังบ้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ถ้าผมจำบ่ผิดเนาะ บ่น่าสิผิด เพราะว่าผมไปอีตาเว็นสิตกดินพอดี ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย จะเป็นเนินราบ เป็นเนิน เป็นเนินราบ หน้าบ้านสิเป็นทุ่งนากว้าง มีต้นไม้หลังบ้าน เป็นหย่อมเป็นหย่อม บ่ฮ้อน ตอนผมไปเนี่ย พ่อเอกลาวบอกว่า ยามหนาวลมมันก็พัดผ่านหน้าบ้าน ลาวว่าเด้ มันพัดเฉียงๆ มา มันสิบ่ได้กระทบบ้านเต็มๆ พี่น้อง มันสิเฉียงมา ซึ่งหลบหนาวก็ได้ ใช่ไหมครับ ต้องการไอหนาวก็ได้ ต้องการไอหนาวก็ได้ แล้วมื้อที่ผมไปน่ะ เป็นอากาศร้อน แต่ไม่ร้อนครับ อากาศมันถ่ายเท มันเหมือนไม่อยู่ในอำเภอเมืองอะ มันเหมือนไม่อยู่ในอำเภอเมืองอะ <laughs> มันก็สิมีบ้านกระย่อมกระย่อมกระย่อมบัดเนี่ย น้ำก็บ่ท่วม อากาศก็ดี มลพิษแทบสิบ่มีแล้วก็ว่าได้ แม่นแท้คันไปยามหน้าฝนอยู่นี่เขียวลึมๆ มีแต่ต้นข้าว นี่คือบรรยากาศนะครับ ว่าสิบ่เว้ายาวก็เลยเว้ายาวไหม คนมักเว้า <laughs> บัดทีนี้พี่น้อง เรื่องที่สอง เรื่องที่สอง เรื่องที่สองนี่คือ ถามว่า ตุ๊กตา อันนี้ประเด็นตุ๊กตาอย่างเดียวเลยเด้ ตุ๊กตาที่ FC แฟนคลับเพิ่นให้ เพิ่นให้อีหล่าด้านหน้าเวที ด้านหลังเวที หรือว่ายามหม่องใดก็ซ่าง พี่น้องว่ามันหลายแม่นบ่ พี่น้องว่ามันเต็มรถแม่นบ่ น้องอุ๋งอิ๋งเอาไปหลายๆ เนี่ย ยัดไปเต็มรถอะ ยัดเนี่ย เอาไปเพื่อหยัง ผมฟังจากคลิปศรีสะเกษสร้างบ้านอย่างชัดเจนนะครับ ไปฟังได้ เป็นหยังคือเกี่ยวกับศรีสะเกษสร้างบ้าน เรื่องตุ๊กตา น้องอุ๋งอิ๋งไปฮอดบ้านครับ เมื่อวานนี้ ไปเล่นกับบักดุกดิก ดุกดิกสี่ขาเด้ บ่แม่นดุกดิกสองขา ไปเบิ่งคลิปเสี่ยนนท์เพิ่นหยอกกัน ดุกดิกสองขา บักดุกดิก ไอ้ดุกดิก บาดนี้ เชื่อบ่พี่น้อง ผมก็หาคลิปนี้บ่เห็น หรือพี่น้องเห็นบ่ อยู่ช่องใด ผมถามก่อน เป็นหยังคือเกี่ยวกับศรีสะเกษสร้างบ้านติ น้องอุ๋งอิ๋งไปฮอดแต่เล่นกับไอ้หมาน้อย ก็ได้เอาตุ๊กตานี่ครับพี่น้อง ที่ขนไปเนี่ย ไปให้ช่างครับ เพื่อที่จะไปให้ลูกเพิ่น ลูกเล็กเด็กน้อย ไผมีลูกมีหลานน้อยๆ น้องอุ๋งอิ๋งเอาให้ นี่คือคำที่เว้าออกมาจากปากหัวหน้าคนงาน เจ้าของศรีสะเกษสร้างบ้าน เพิ่นเว้าออกมาเอง นี่แหละครับ ส่งต่อความสุขพี่น้อง ส่งไปเป็นทอดๆ เฮาผู้ให้ เฮาผู้ให้เนี่ย มีความสุขแล้วให้อีหล่า อีหล่าส่งความสุขต่ออีก เป็นสองเท่า สุขผู้ให้สุขผู้รับ เป็นจั่งใดพี่น้อง ชื่นใจบ่กับอีหล่าเฮา คิดเบิ่งโลด ถ้าศรีสะเกษสร้างบ้านเพิ่นบ่เว้านะครับ พี่น้องก็สิได้แต่คิดว่า ตุ๊กตาบักหลายไปไส แม่นบ่ เพิ่นเป็นคนเว้าเองครับ นี่ เห็นบ่ บ่มีคลิปเลยเด้ แต่ว่าศรีสะเกษสร้างบ้านเพิ่นเป็นผู้เว้า เพราะว่าหลายพี่น้องคิดโลด หลายเรื่องหลายราวนะครับ ที่น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนแบ่งปัน เป็นคนให้คนอื่นเนี่ย ไม่ได้ถ่ายทอดผ่านโซเชียล หลายคนอาจสิบ่ฮู้ ยกเว้นเสียจากว่าตัวน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ผู้ที่รับ เขาสิฮู้ เมื่อวานนี้ก็เรื่องช่างแต่งหน้า มื้อวันที่ 5 ถ้าเพิ่นบ่มาออกมาให้พี่น้องฮู้ พี่น้องก็สิบ่ฮู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นจั่งซี้ นี่ถ้าศรีสะเกษสร้างบ้านเพิ่นบ่มาเว้า พี่น้องก็บ่ฮู้ เพราะว่าบ่มีคลิปเลย บ่มีคลิปตอนให้เลย ชื่นใจครับพี่น้อง บ่มีหยังหลาย โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ เอาความอิ่มอกอิ่มใจมาบอกกัน ช่องทีมงานขอบตาดำ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟัง โชคดีมีชัยนะครับเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ